วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบสาร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา นวัตกรรมทางเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา เรื่องความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบสาร เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงมีการออกแบบสาร การออกแบบสารคืออะไร การออกแบบสารสำคัญอย่างไร และผู้ออกแบบสารต้องมีคุณสมบัติอย่างไร เรามารู้จักการออกแบบสารกันดีกว่า การออกแบบสาร Message Design คำว่าสาร พจนานุกรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมายถึง แก่น เนื้อแท้ ข้อความ ถ้อยคำ เรื่องราว การออกแบบสารจึงเป็นการนำเอาแก่นเนื้อแท้ ข้อความ ถ้อยคำ เรื่องราว มาทำการออกแบบวางแผน เพื่อทำการถ่ายทอดความคิด จินตนาการของข้อความ ถ้อยคำ เรื่องราว หรือแก่นนั้นออกมาเป็นชิ้นงาน หรือผลงานได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อแสดงให้ผู้อื่นสามารถมองเห็นรับรู้ หรือสัมผัส และเป็นที่เข้าใจในผลงานร่วมกัน ผู้ออกแบบสารจำเป็นต้องศึกษาหลักการและทฤษฎีการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความเข้าใจและสามารถออกแบบสารได้อย่างบรรลุตามวัตถุประสงค์ การออกแบบ มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง ช่วยในการถ่ายทอดความคิดจากประเด็นของสารที่ต้องการให้ผู้อื่นทราบและเข้าใจโดยการใช้เส้น สี รูปร่าง สอง ช่วยให้ผู้รับสารได้รับข้อมูลตรงประเด็น เกิดความรู้สึกคล้อยตาม โดยอาศัยศิลปะที่มีคุณค่าและมีความสวยงาม สาม เป็นการวางแผนการทำงาน เพื่อให้ผลงานที่ได้สามารถสื่อความหมายได้บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่าการออกแบบคือ การวางแผนในการทำงาน ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญของกระบวนการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ เกิดคุณค่าสนองต่อความต้องการทางกาย ทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก และทางด้านทัศนคติที่ดีต่อสังคม นักออกแบบต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีประสบการณ์และหลักการต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการออกแบบ สอง เข้าใจความต้องการทางอารมณ์ สังคม และวัฒนธรรมของผู้รับการถ่ายทอดในแต่ละยุคสมัย สาม รู้จริง เข้าใจเรื่องวัสดุชนิดต่างๆ และกระบวนการทำงานเป็นอย่างดี สี่ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สร้างผลงานด้วยความสามารถของตัวเอง หลักการออกแบบสาร หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์เนื้อหาที่จะส่งว่าต้องการนำเสนอประเด็นสาระในเรื่องใด จะออกแบบสารโดยใช้สื่อประเภทใด ประเด็นเนื้อหาของสารที่ต้องการนำเสนอต้องให้ผู้รับทราบ มีสาระสำคัญอย่างไร โดยต้องบอกให้ทราบว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อใด และมีวัตถุประสงค์อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดในการออกแบบสารคือ การกำหนดผู้รับสารลงไปในสาร จะทำให้การออกแบบเข้าถึงผู้รับสารได้อย่างตรงตามวัตถุประสงค์ สอง ศึกษาวิเคราะห์ผู้รับสาร การออกแบบสาร ต้องให้ความสำคัญกับการรับรู้ลักษณะที่แตกต่างกันของผู้รับสาร เกี่ยวกับวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคน หนึ่ง ผู้รับสารในฐานะผู้ชม สอง ผู้รับสารในฐานะสาธารณชน สาม ผู้รับสารในฐานะสื่อมวลชน และ สี่ ผู้รับสารในฐานะการตลาด สาม ศึกษาองค์ประกอบแทรกซ้อนในการออกแบบสารที่อาจก่อให้เกิดการรับรู้ที่ไม่ตรงกับประเด็นที่ต้องการนำเสนอ เช่น การออกแบบที่ขาดเนื้อหาสาระประเด็นที่ชัดเจน อาจก่อให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน หลักการออกแบบสาร ตามที่กล่าวมา ผู้ออกแบบสารต้องตระหนักถึงประเด็นสาระในการนำเสนอ และสาระที่เป็นความต้องการสื่อไปยังผู้รับ รวมทั้งพิจารณาความผิดพลาดอันอาจเกิดขึ้นกับการออกแบบสารที่นำเสนอออกไป